สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจตามล่าขุมทรัพย์ตลาด Forex นะครับ วิธีการเทรดแบบโจรสลัดนั่นเองนะสำหรับ Time Frame Day วันนี้เป็นวันพุธที่ ห้า พฤษภาคมนะครับผม สองห้าหกสี่ นะ กราฟเมื่อคืนนะครับ ขึ้นไปเจอต้านนะครับ แล้วก็ร่วงลงมานะครับ อาจจะมีข่าวเข้ามาด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้นะ ก็เลยทำให้นะครับจบด้วยในรูปแบบของแท่งแดงนะ ซึ่งเป็น พี เอ Sell ที่ไม่มีความสมบูรณ์เลย เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับ มองได้โดยง่ายเลยก็คือกราฟสำหรับวันนี้นะ จะต้อง sideway แล้วก็ทำ พี เอ ใด พี เอ หนึ่ง ไม่ทำ พี เอ buy ก็เป็น พี เอ Sell นะครับผม แล้วก็สำหรับ Indicator นะครับผมบ่งบอกว่ากราฟจะทำ พี เอ Sell เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ตรงบริเวณ หนึ่งเจ็ดแปดห้า กราฟขึ้นไปทดสอบแล้วและไม่ผ่านนะครับ เราก็ต้องยังไงครับ sell ลงมา แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของ Time Frame Day เนี่ย เราไว้ดูทิศทางในส่วนของ เขาเรียกอะไรครับ รายวันเฉยๆนะ แล้วก็เราจะมีแนวรับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดหกสาม นะ แล้วก็ หนึ่งเจ็ดสี่เก้า โดยประมาณนะครับ แล้วเดี๋ยวมีแนวรับตรงไหนอีกเนี่ย เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่แจ้งอีกครั้งนึงสิ จะพาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าในส่วนของ Time Frame Day นั้นมีการ sideway เพื่อทำ พี เอ สำหรับวันนี้นะ นะครับ ไม่ buy ก็ sell นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อ Time Frame ใหญ่ sideway ครับ มันก็เป็นโอกาสเล่นสั้นๆ หรือเล่นง่ายๆ ในส่วนของ Time Frame ที่เล็กลงนั่นเอง ต่อไปไปดูในส่วนของ Time Frame เอช สี่ นะครับ ในส่วนของ Time Frame เอช สี่ นะฮะ กราฟนะขึ้นมาพักตัวนะครับ หลังจากเมื่อคืนนั้นดิ่งพระสุธาลงมานะครับ ปั้งลงมาเลย แล้วก็มีการขึ้นไปพักตัวบริเวณแนวต้าน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ หนึ่งเจ็ดแปดห้า นะครับผม ส่วนนะ บริเวณส่วนตรงนี้นะครับ คือแนวรับนะ คือแนวรับ ถามว่ามีโอกาสลงต่อได้ไหม มีแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของ เอช สี่ เนี่ย Indicator ยังคงบอกว่ามีแรง sell อยู่นั่นเองในส่วนของ แมค ดี นะครับ แต่ตรงนี้ติดแนวรับอยู่ ลุ้นนะครับ ลุ้นก็คือถามว่าในช่วงของบ่ายสามเนี่ย ถ้าเกิดว่ากราฟทำ พี เอ Sell สามารถ sell ต่อลงมาได้ไหมในส่วนของ Time Frame เอช สี่ จริงๆเนี่ยก็ sell ได้นะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยรอทำ พี เอ อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าในส่วนตั้งแต่บ่ายหนึ่งถึงบ่ายสามเนี่ย คือ สอง ชั่วโมงต่อจากนี้ไปหรือ สาม ชั่วโมงต่อจากนี้ไปนะครับ เข้าไปดูที่ในส่วนของ Time Frame เอช หนึ่ง ถ้าในส่วนของ Time Frame เอช หนึ่ง นะครับทำ พี เอ Sell นะ โดยยังไม่มี เอช สี่ confirm นะครับ ถามว่าการ sell ครั้งนี้ถ้าไม่หลุดแนวรับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ลงมาเนี่ย เป็นการ sell ที่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ เพราะว่าโอกาสที่กราฟจะวิ่งอยู่ในกรอบ sideway อยู่ตรงนี้นะนั้นนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้เลยนะครับ ในส่วนของบ่ายบ่ายหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราอาจจะต้องรอ พี เอ Sell ยืนยันในส่วนของ Time Frame เอช สี่ ได้นะครับ ถ้า Time Frame เอช หนึ่ง นั้นทำ พี เอ Sell ไม่สมบูรณ์หรือไม่สามารถยืนต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ตรงนี้ได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องยากนะครับ ที่เราจะ อ่า เขาเรียกว่าถือทำกำไรได้ แต่ว่าสายสั้นนะ ในส่วนของการเทรดใน Time Frame เล็กๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ห้า และ เอ็ม หนึ่ง นะครับ บริเวณแนวต้านตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขยับแนวต้านให้นะครับ นี่ แนวต้านใหม่ประมาณ หนึ่งเจ็ดแปดสอง นะครับผม ในส่วนของ Time Frame เอช หนึ่ง นะ เดี๋ยวเสริมแนวต้านให้อีกนะครับ โดยประมาณนะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง นะฮะ ตรงนี้คือแนวต้านนะ อ่า กราฟนะ จะอาจจะ sideway อยู่ในกรอบ หนึ่งเจ็ดแปดสอง เนี่ยนะครับ หนึ่งเจ็ดแปดสอง หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ทำ พี เอ Sell ที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับผม แต่ในส่วนของสายสั้นนะ ในส่วนของ Time Frame ที่เล็กลงนะครับ ก็ยังคงสามารถทำกำไรได้เสมอๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะ ในส่วนของ Time Frame Day นะครับ มีการ sideway สรุปนะ ฟังแล้วอย่าฟังเพลินให้จด ถ้าคุณไม่จดคุณจะไม่ได้อะไรเลยจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในส่วนของ Time Frame Day นะครับ มีการ sideway เพื่อทำ พี เอ สำหรับวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรับและต้านของ Time Frame Day จึงมีความสำคัญมากๆสำหรับวันนี้นะครับ ในส่วนของ Time Frame เอช สี่ ครับผมขึ้นมาพักตัวละ รอสัญญาณกลับตัวเป็น พี เอ Sell นะครับ สวยงามสวยงามนะ เราถึงจะหาจุดเข้าในส่วนของ Time Frame เอช หนึ่ง ได้ อันเนี้ยคือตรงระบบที่สุดละนะครับ เริ่มจาก Day เอช สี่ และ เอช หนึ่ง แต่ถ้าคุณจะ sell นะครับ แต่ถ้าคุณจะ sell โดยที่ไม่มี พี เอ เอช สี่ Confirm สนับสนุนนะครับ กราฟอาจจะวิ่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ผมการันตีได้ว่าคุณมีกำไรแน่นอนนะครับผม ส่วนท่านที่จะ buy นะ วันนี้นะครับ ต้องรอกราฟชิดแนวรับก่อนนะครับผม แนวรับตรงนี้ไง หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า นะครับ รอกราฟชิดแนวรับก่อน ถ้าไม่ผ่านกราฟจะทำ พี เอ buy บริเวณนี้ ในส่วนของ time frame ที่เล็กลงก็จะทำให้เราสามารถเก็บกำไรได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นและมีกำไรได้หลายรอบอีกต่างหาก ใครฟังไม่ทันฟังไม่ชัดนะครับ แนะนำให้กลับไปดูอีกรอบหนึ่งกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ พูดตรงๆพูดง่ายๆนะครับผม แล้วก็จากการวิเคราะห์กราฟรายวันไม่น่ายากนะนะครับผม เพราะว่า ปัจจุบันนี้นะเด็กนะครับระดับมัธยมนะก็ หันมาศึกษาระบบเทรดโจรสลัดนะครับผมก็ยัง ฟังออกเนาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณไม่มีใครที่ฟังแล้วไม่เข้าใจสิ่งที่คุณไม่มีคือความตั้งใจจริงครับผม นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมีความตั้งใจจริงนะ ระบบเทรดโจรสลัดง่ายนะครับมองกราฟยังไงมองให้ออกนะครับมองง่ายนะถ้าคุณตั้งใจเรียนโอเคหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านไม่มากก็น้อยร่ำรวยรุ่งเรืองสำเร็จสวัสดีครับ